Do it now.
Chain, chain, getting paid over here. Chain, chain, getting paid over here. Thirsty, baby, bring it over here. Thirsty, baby, bring it over here. See my money maker, do my money maker. See my money maker, do my money maker.
เฮ้ยแอริกา
PK
ช่วงเนี้ย I อยากได้ item ใหม่มากเลยอ่ะพ่อให้ตังค์ I มา10 million ไปช้อปปิ้งกันไหมที่มาบุญครัว
ช่วงนี้ไอก็ไม่ค่อยมี item อะไรที่จะเอามาใส่ใหม่ๆเลยอะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไปช้อปปิ้งก็น่าจะโอเคอยู่นะ
ไปกันเลยนะ
Do my money maker, see my money maker, do my money maker.
MISE, Missy be a freak. Sex so good, I can freak you in my sleep. Ice on my sleeve, I can make a room freeze. Pockets more bigger than a stripper booty cheeks.
แอริกา
ฮะ
ช้อปปิ้งต่อมา
นี่ของในมือฉันหมดแล้วเนี่ย
I อยากได้อีกอ่ะอาทิตย์หน้า I ไปเที่ยวอ่ะอยากได้ของอีก
ก็ได้ก็ได้ให้ฉันเช็คเงินก่อนนะ
เร็ว
เงินฉันหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วจริงแกทำไงดี
ๆนั่นแหละกันนะ
ทำไงล่ะ ปวดหัวไปหมด
แอริกา ยังอยู่ตรงนี้อีกเหรอ เงิน you หมดใช่ไหม เอานี่ไปใช้ซะติดตั้งแอป AdPocket เปลี่ยนมือถือให้เป็นเงินติดกระเป๋าเลยนะใช้ซะนะ
อ๋อ AdPocket แอปพลิเคชันสุดฮิตจากเกาหลี ที่จะมาเปลี่ยนการปลดล็อกมือถือให้กลายเป็นเงินติดกระเป๋าง่ายๆ เพียงติดตั้งแอปแล้วเริ่มสะสมแต้มได้เลย นี่เลย AdPocket สามารถโหลดได้จาก Play Store หลังจากที่เราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะคะ เราก็จะได้แอปรูปอย่างนี้เลย เป็นรูปหมูบินบินสีส้มๆเนาะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าว่าเราจะล็อกอินได้ด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งล็อกอินด้วย Facebook Google Plus หรือว่าอีเมล เอาอันที่สะดวกเลยนะ เดี๋ยวอริกาขอล็อกอินก่อน ค่ะเปิดเข้ามาแล้วเนาะในแอปเนี่ยก็จะเป็นรูปนี้เลยคุณหมูใช่ไหมสีชมพูหมูบินบิน แล้วพอเสร็จปุ๊บมันก็จะมี point อยู่ข้างล่างสำหรับที่สมัครเข้าใหม่เนี่ยเราก็จะได้ point ตั้งต้นมาคนละ 300 point ฟรีๆอ่ะแล้วนอกจาก 300 เนี่ยเราจะไปหา point มาเพิ่มจากไหนล่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ทุกครั้งที่เปิดใช้งานมือถือเนี่ย ก็จะพบกับแบนเนอร์ต่างๆ เช่น ข่าว คอนเทนต์ ดีลดีๆ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสไลด์ขึ้นลงเนี่ยมันก็จะมีหลายๆอันขึ้นมาให้เราดูนะคะ เวลาที่เราดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกเฮ้ยอยากอ่านเพิ่มให้สไลด์ไปทางซ้ายเลยค่ะ เพื่อเข้าไปชม หรือสไลด์มาทางขวาเพื่อปลดล็อกตามปกติเนาะแต่ถ้าลองสังเกตดูดีนะคะ บางทีเนี่ยเห็นไหมเอ่ยว่าทั้งบวกด้านบนแล้วก็บวกด้านล่าง พวกนี้เนี่ยคือแต้มนะคะที่จะได้เป็นแต้มพิเศษ แล้วก็สไลด์สไลด์ไปเลยค่ะ แล้วก็ปลูกเงินกันไปเรื่อยๆนะคะ เก๋ๆแต่ยังไม่พอเนาะนอกจากจะสไลด์พวกแบนเนอร์ต่างๆ แล้วได้ point แล้วเนี่ยยังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะปลูกเงินได้อีกนั่นก็คือการเข้าไปที่รูปหมูที่มีเงินตรงกลางเราเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะมีแอปให้เราเลือก install มาติดตั้งในเครื่องแล้วก็เล่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกริบแค่นี้เราก็ได้ point มาแล้ว และเก๋ไปกว่านั้นอีกใน AdPocket เนี่ยมี Lucky Draw ด้วยนะคะ ก็คือลุ้นชิงโชคชิงรางวัลเนาะมันก็ขึ้นมาเหมือนแบนเนอร์อื่นๆที่เราจะเห็นนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีให้เราเลือกสไลด์เลยอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เราสไลด์ไปมันจะบอกเลยว่าเฮ้ยได้รางวัลนั้นได้รางวัลนี้หรือว่าไม่ได้ก็เป็น Lucky Draw ไปขำๆเผื่อได้เผื่อได้ และอีกช่องทางสุดท้ายนะคะที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้สะสม point กันได้อีกนั่นคือการชวนเพื่อนนะคะ เราก็ไปที่หน้านี้เนาะมีคุณหมูอยู่แล้วด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นคำว่า invite friend ตรงนี้เลยเราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกเลยค่ะว่าเราอยากจะชวนเพื่อนๆผ่านทางช่องทางไหน ก็กดแชร์แชร์ไปหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีคนที่เขามาโหลดแอปพลิเคชันจากการเชิญชวนของเราเนี่ยเราและเขาที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ก็คือเราก็จะได้เขาก็จะได้ไปคนละ 100 เลยนะคะ และ point ที่เราสะสมกันมาเนี่ยนะ เราสามารถไปเปลี่ยนเป็นเงินจริง ๆ ได้นะ โดยการกดไปที่ปุ่มนี้เลยเป็นรูปร้าน เราต้องมี point สะสมอยู่อย่างน้อยเนี่ย 3,600 point เนาะ แล้วก็เราก็จะได้เงินมาเป็นเงิน 300 บาท เอาไปแลกผ่านแอปพลิเคชัน Wallet by True Money ส่วนเงินใน True Wallet พวกนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปซื้อเพชรในเกมมือถือซื้อสติกเกอร์ ซื้อแอปมือถือจ่ายบิลซื้อของออนไลน์ และยังเอาไปซื้อของบนเว็บ We Love Shopping ได้อีกด้วยอู้ เลิศละสิ เดี๋ยวก่อน นอกจาก AdPocket จะสามารถเอาแต้มไปแลกเป็น True Wallet ได้แล้วเนี่ย ยังสามารถเอาแต้มไปแลกของรางวัลต่างๆ ได้อีกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นบัตร Starbucks ตั๋วหนังหรือบัตรเติมเงิน วิธีแลกก็แสนจะง่ายดายแค่สไลด์บนแบนเนอร์ช็อปแล้วก็เข้าไปเลือกใช้แต้มแลกสินค้าได้เลยจ้า โอเคเอาล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ AdPocket นะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์นะที่แฟนเพจของ AdPocket ได้เลยตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ เพื่อติดตามข่าวสารอะไรต่างๆ จาก AdPocket เห็นไหมเนี่ย มันโอ๊ยไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ง่ายที่สุด ง่ายกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย
แอริกา เป็นไงบ้างยู I อยากช็อปต่อมากเลย Let's go.
Bring it over here. See my money maker, do my money maker.
See my money maker, do my money maker.
พิเศษสุดเลยนะคะสำหรับคนรักแอริกะหากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ตามลิงก์ข้างล่างที่แอริกะให้ไว้เนี่ย จะได้ค่าแรกเข้าไปเลย แต้ม 400 คะแนนเท่ากับเงิน 40 บาทเลยนะ รู้งี้แล้วอย่ารอช้าไปโหลดกันสิคะจะได้รวยรวยรวยเหมือนแอริกะ อย่าลืมมาใช้ AdPocket กันนะคะ ใช้ทุกวันเหมือนได้เงินหยอดกระปุกทุกวันเลยจ้า นี่รู้จักแอปพลิเคชัน AdPocket แล้วเนี่ยก็อย่าเล่นเพลินนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแอริกะด้วยนะสำหรับวันนี้แอริกะไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
Missy be the Mac, that's a true fact.
Chain, chain, getting paid over here. Chain, chain, getting paid over here. Thirsty, baby, bring it over.